เพื่อเป้าหมายในการท้าทายยิมทั่วภูมิภาคโจโต ฮิบิกิจึงออกเดินทางมายังคิเคียวซิตี้ ซึ่งเป็นเมืองที่มีหอคอยเก่าแก่อยู่ เด็กหนุ่มจึงตั้งใจจะไปยังหอคอยเป็นอันดับแรกก่อนจะไปยิม โปเกมอนheartgold ตอนที่ สี่ หอคอยมาดาซึโบมิ
พี่รู้ป่ะว่าเราทำเครื่องหมายบนแผนที่ในโปเกเกียร์ได้ด้วย ผมอยากมีโปเกเกียร์สักอัน แต่แม่ไม่ซื้อให้อ่ะ
หอคอยมาดาซึโบมิ สัมผัสประสบการณ์วิถีโปเกมอนที่จะละทิ้งความสงสัยของคุณ หอคอยมาดาซึโบมิ
มีมาดาซึโบมิสูงเกินหนึ่งร้อยฟุต ผู้คนบอกว่ามันกลายเป็นเสากลางของที่นี่ เห็นเสามันส่ายไหม มีคนกำลังฝึกฝนข้างบนล่ะ
หอคอยมาดาซึโบมิถูกสร้างมาอย่างยาวนานสำหรับการฝึกฝนของโปเกมอน มีเพียงคนที่ไปถึงชั้นบนสุดที่จะได้รับท่าไม้ตายสุดวิเศษ ไม่ว่าจะ battle หนักขนาดไหน หอคอยก็ยังคงตั้งมั่นคง ฉันสู้อย่างหนักแล้ว แต่ก็ยังอ่อนแอเกินไป เสาที่ยืดหยุ่นจะปกป้องหอคอยไว้ ต่อให้เจอแผ่นดินไหวก็ไม่หวั่น เรายืนเฝ้าในหอคอยนี้ ที่นี่เราแสดงความขอบคุณของเราเพื่อแสดงความเคารพต่อโปเกมอนทั้งปวง ค่ะ ขอบคุณ ทุกชีวิตต่างอยู่ร่วมกันโดยอาศัยความช่วยเหลือ เราจึงต้องหมั่นขอบคุณเสมอ ฉันไหวไปมาดังใบไม้ในสายลม โอ้ ฉันอ่อนจัง ฉันพยายามเลียนแบบการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนของมาดาซึโบมิในการแบทเทิล แต่ฉันยังฝึกฝนไม่ดีพอ ฉันเรียนรู้เพื่อจะหาการรู้แจ้งในโปเกมอน เจ้าจิ๋วนี่ทำฉันเจ็บเอาเรื่องเลย ว่าไงฮิบิกิ นี่โจนะ เป็นไงมั่ง เออใช่ เราเจอป๊อปโปป่าด้วย ตอนกำลังจะไปจับมัน เราก็พลาด เอาเหอะ เรื่องผ่านไปแล้วก็แล้วไป เราไม่น่าเก่งเรื่องจับโปเกมอน ยามโปเกมอนแข็งแกร่งขึ้น เทรนเนอร์ก็เช่นกัน ไม่ดิ เดี๋ยว ยามเทรนเนอร์แข็งแกร่งขึ้น โปเกมอนก็เช่นกัน เอ๊ะฮะ ที เอ็ม ของผู้อาวุโสส่องแสงสว่างได้แม้ในความดำอันมืดมิด เป็นหัวของฉันที่ส่องสว่าง ฮิโนอาราชิกำลังวิวัฒนาการ ฮิโนอาราชิวิวัฒนาการเป็นแมกมาราชิ ขอให้แสงสว่างส่องการเดินทางของเธอ แมกมาราชิ โปเกมอนภูเขาไฟ ประเภทไฟ จงระวังเมื่อเห็นแมกมาราชิหันหลังให้ในการ battle เพราะแปลว่ากำลังจะโจมตีด้วยไฟบนหลัง ขอดูหน่อยว่าเธอเชื่อใจโปเกมอนของเธอเพียงใด ใช่ ความเชื่อใจของเธอเป็นของจริง ผู้อาวุโสอยู่ไม่ไกลแล้ว ฮึ นั่นซิลเวอร์นี่ เธอได้แสดงสิ่งที่เธอมีให้เราเห็นแล้ว และมันดีจริงๆ รับ Technical Machine นี่ไปสิ อย่างไรก็ตาม เธอควรห่วงใยโปเกมอนของเธอมากกว่านี้หน่อยนะ ที่เธอปฏิบัติต่อโปเกมอนของเธอตอนนี้มันค่อนข้างรุนแรงไปหน่อย จำเอาไว้ โปเกมอนไม่ใช่เครื่องมือสงคราม เฮ้อ บอกว่าตัวเองเป็นถึงผู้อาวุโส แต่ก็เทียบฉันไม่ติดเลย ชัดเจนแล้วว่าพวกที่เอาแต่สอนให้ห่วงใยโปเกมอนน่ะเอาชนะฉันไม่ได้ ที่ฉันสนใจมีเพียงโปเกมอนที่แข็งแกร่งชนะทุกครั้งเท่านั้น พวกที่เหลือไม่สำคัญกับฉันแม้แต่น้อย ซิลเวอร์ใช้ Escape Rope พูดงี้ก็สวยดิ อ้าว โคราต้า โปเกมอนหนู ประเภทปกติ จะกินทุกอย่างไม่ว่าอาหารจะยังดีอยู่หรือไม่ จะลงหลักและผลิตลูกหลานอย่างต่อเนื่อง
เก่งมากที่มาถึงที่นี่ หอคอยมาดาซึโบมิเป็นสถานที่ฝึกฝนผู้คนและโปเกมอน ทดสอบสายสัมพันธ์เพื่อสร้างอนาคตอันสดใสด้วยกัน ฉันคือบททดสอบสุดท้าย ให้ฉันทดสอบสายสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโปเกมอนของเธอหน่อยนะ
ได้เลยครับ
มาดาซึโบมิ ฉันเลือกเธอ
ลุยเลย แมกมาราชิ แมกมาราชิ ใช้ท่าลูกไฟ
โฮโฮ ฉันเลือกเธอ
แมกมาราชิ ลูกไฟ
โฮโฮ ใช้ท่าจิก
ลูกไฟอีกรอบ
โฮโฮ สะกดจิต
อย่าเพิ่งหลับนะแมกมาราชิ กลใส่ซะด้วย
โฮโฮ ใช้ท่าคำราม
พยายามเข้า แมกมาราชิ
จิกเลยโฮโฮ
ตื่นแล้วเยี่ยม เคลื่อนที่ความไวแสง
มาดาซึโบมิ ฉันเลือกเธอ
ปิดฉากด้วยลูกไฟเลย
อ่า เยี่ยมยอด อืม วิธีการ battle ของเธอค่อนข้างสง่างาม เธอน่าจะเผชิญหน้ากับฮายาโตะคุงได้ และเธอควรได้รับสิ่งนี้ด้วย มันคือ Technical Machine ที่เรียกว่า Flash เอาไปด้วยสิ เมื่อโปเกมอนเรียนรู้ท่า Flash เธอจะสามารถทำให้ถ้ำส่องสว่างไม่ว่ามันจะมืดขนาดไหนก็ตาม จะลองกับมาดาซึโบมิก็ได้นะ
ขอบคุณครับ
หวังว่าเธอจะเรียนรู้และเติบโตจากการเดินทางของเธอนะ
ไปก่อนนะครับ เห็นซิลเวอร์ใช้ ลองใช้มั่ง ต่อไปก็ลุยยิม
มันเป็นเรื่องมาสามปีก่อน มีกลุ่มอันธพาลที่เรียกตัวเองว่าแก๊งร็อกเก็ต คอยทำแต่เรื่องไม่ดี พวกนั้นกดขี่ข่มเหงโปเกมอน แต่สิ่งไม่ดีย่อมไม่อาจอยู่ยง มีเด็กชายคนหนึ่งทำเรื่องสุดยอด และแก๊งร็อกเก็ตก็สลายตัว
โปเกมอนน่ะฉลาดมาก โปเกมอนที่แลกมาอาจจะไม่ฟังนายในทันที ยกตัวอย่างก็โปเกมอนที่เลเวลสูง บางครั้งก็จะไม่เชื่อฟังหากนายมีเข็มกลัดยิมไม่พอ มีคนชื่อมาสกิเขาสร้างระบบคอมพิวเตอร์เก็บโปเกมอน เธอสามารถเข้าระบบเก็บโปเกมอนได้ที่คอมตรงแผนกต้อนรับตรงนั้น ทำไมเธอไม่ลองใช้ดูล่ะ ฮิบิกิเข้ารับการฝึกฝนในหอคอยมาดาซึโบมิ และได้พบกับซิลเวอร์ที่ชั้นบนสุด เด็กหนุ่มเผชิญหน้ากับผู้อาวุโส และสามารถเอาชนะได้ในท้ายที่สุด ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปครับ